เออมื้อนี้อาจารย์วิทยามาพ่อมาเยี่ยมมายามคุณแม่สายทองจรวดบกหมอลำดังที่
อ่าสวัสดีจ้า
หมอลำดังเมืองพล
จ้า
อ่าผมกำลังศึกษาผมกำลังเรียนหนังสืออยู่ศึกษาเรื่องวาดลำ วาดลำก่อนครับวาดลำนี่มันคือหยังแม่แม่เข้าใจว่าจะได้เข้าวาดลำอธิบายผมฟังเนี่ยจักหน่อย
วาดล่ำกับล่ำวาดนั่นล่ำล่ำวาดนี่ล่ำทำนองนั่นแน่ทำนองนี่แน่
เออเออ
ก็แล้วแต่ผู
ค้รับ
ผู้ถนัดทางใด
ครับ
เออผู้ถนัดทางใด เฮากะ โอ้ยเป็นจังไดล่ะคัน
อืม
ว่าทำนองขอนแก่นก็ไปจังพวกแม่ล่ำนี่ล่ะ
เออ
มื้อนี้เป็นวันเตาเอาบุญคนพอคนมาซ้ออังแน่นเต็มคุ้มควงสดาม
เออ เออเอา เออ
หัวใจฉันมันหลุนหักเขิมคามไม่เห็นพ่อพ่อใจด้วยเหลี่ยมใสอยากฟังลำนั่งเต็มสนามกวงคนก็เซลเซลทวงว่าบ่หาลำมาหอดปันนี้มาหอดแล้วเห็นหน้ายังแหงนวลลายจังซี่ล่ะ
เอออันนี้คือทำนองขอนแก่นติ
เออจังซี่ล่ะ เออนี่ทำนองขอนแก่น
อันนี้ขมวดคนแม่นี่ลำทำนองขอนแก่น
ทำนองขอนแก่น
อ๋อมันมีทำนองอุบลก็มีทำนองขอนแก่นทำนองพุทไธสงว่าติ
อันนี้ เออ ทำนองขอนแก่นพ่อไหวพี่ไหวน้องไหวพ่อไหวแม่แล้ว
เอาเดี๋ยวมื้อนี้สิให้แม่ลำทำนองขอนแก่นลำหมอกลำก่อนนอนลำอยู่ หยังกับลำทั้งสันตะนก่อนเนาะ
เออลำตั้งสัน
เอา ดีให้แม่
ลำตั้งสันนี่ก็ลำเกี่ยว
ให้ลำทั้งสันวาดขอนแก่นมันว่าจังได
ว่าขอนแก่นลำลำเกี่ยวกับฟังเอาเด้อนับแต่ฟังเด้ออมลมปิวหิวงากันขันทางแค่ยภูมินี่มันสิลำแบบลำเกี่ยวผักแต่ก็บ่หูของเขาดอก
อืม อืมเอา
แต่เขาบ่ลำคือเฮาเฮาลำ
มื้อนี้เอาลำลำขอนแก่นเฮาเนี่ยเอาลำของแม่สายเนี่ยล่ะลำวาดขอนแก่นมันว่าจังไดเอา
ทำนองขอนแก่น เออก็ลำ ลำทำนองขอนแก่นแล้วก็ฟังเอาเด้อนับแต่ฟังเด้ออมลมปิวหิวงามาพบใจยอดกาสีหน้าดังท้องเฮ็ดจังใดแล้วละน้องสิได้ความคนสวยแก้วผู้มวยผมดกกับผู้กกผมดำผู้ดังเท่าในน้ำโอ้ยน้อพี่สั่งมางามเอาแท้เกินแพ้พอกี่ปุ่นบนอีนางบอกความบ่มีใดห่วมใจจังซี่ล่ะ
อื
อืมทำนองขอนแก่นลำเกี่ยว
มอันนี้คือลำขอนแก่นลำเกี่ยว
ค่ะลำเกี่ยว
อ่าอันนี้เขาเอิ้นว่า
ลำเดินทำนองขอนแก่นกะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าลำทั้งสันเนาะแม่เนาะลำเกี่ยวอ่ะมีลำหยังอีกแน่บ้าน
ลำทั้งสัน บัดนี้พ่อ บัดนี้บัดบัดลงกะกะทำนองขอนแก่นหมดก่อนนั่นลำประพันเกี่ยวอ้อยหมดพิษอ้อยอันนี้พระท่านยาวเด้ลำไหวคู่
อืม เออ
ลำไหวคู่แล้วแล้วบัดนี้ หมดก่อนนั่นลำประพันเกี่ยวอ้อยหมดพิษอ้อยออดโตที่พาสู่คอยเดินนั่นเดินไปไกลหมู่คนเดียวผู้ไม่เพียวว่าสอนระวังห้ามเดินใหญ่ย่อยแขนเก่าทรงประกอนฟอนเด่นนี่ผู้แขนเป่าจันหันเข้าใส่กันขุดเก่าห้องได้เราดอนแมมโอ้ขุดโตขันมวนให้มโนชื่น ฉันยืนจ้องมองดูนกฝูงอภิหกกับมันบินเฉิดฉายสาลิกามันบินเลี้ยงไล่ทำให้ฉันวิวายเป็นห่วงหาเธอเอาละเด้อเข้านี่หนีไปไล่คู
เอ
ทำนองทั้งสัน
อทำนองท่านสันขอนแก่นมันว่าจังซี่
ขอนแก่นมันหลาย
เออทางสันมีทำนองทางใดอีกบาดนี่นอกจากทางสันแล้วหมอลำเนี่ย
โอ้ยทำนองทั้งอุบลเฮากับวัฒนัด
บ่เอาบ่เอาอุบลนั่นเอา
ทำนองทั้งอัน
อืม
สารคามนั่นแม่นเขาล่ำทำนองสารคามเขาก็ล่ำหมู่
เอากับบ่ถนัดเออ ว่าหันลำทางสันวันนี้ลำหยังอีกอันหนึ่งของหมอลำ
ล่ำอันหนึ่งก็ล่ำยาวเถอะแล้ว
เออลำยาว
ฟังเสียงหยังล่ะว่าตีบัดนี้ล่ำยาว
ลำยาว
เอาบ่พ่อยกหนึ่งยกสองเขาสิว่าเอายาวบัดนี้เอาฟังเสียงหยังล่ะว่าตีฟังเสียงหวนหวนป่ากับไฟประตูต้องและประกาศลมพัดจินปะย่ำหอมพงฝนนั้นเหลียวละกะตกลงหงปัตตภีเพิ่นลุ่มลุบกระซุ่มสัตว์ไม่ใบตือเต่าเขียวอาทิตย์ได้แสงส่องบังบดหน้าข้าลงสองกันเลยเล่นวาละเล่นเล่นฝนไปล้นลงหอดตรงอภุกบเขียดทองพงโพเสพงั้นแบบนี้ล่ะ
โอ้เอายาววางเด้อ โอ้นี่ยาวเออ เอออันนี้เขาเอิ้นว่ายาวลำยาว
ลำตั้งยาว โอ้ยมายาว
ลำทั้งสั้นลำยาว
ลำตั้ง
อันลำม้วนๆอ่านหนังสือน่ะเป็นไดซั่นก็เป็นจังไดเขาเอิ้นลำหยังลำ
อืมอ่านหนังสือกะ อ่านหนังสือกะอ่าน
เป็นลำทั้งยาวแม่นบ่ก็อืม้
อ่านลำตั้งยาวโอ ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเห่าเสียงเงาเงาตุ้มเลียวหวน
อืม
จังมาฟ้าเอ้ยน้อเพิ่นมาฟ้าห้องแก้วผู้ใดห่าวปันแห่งรวยเอ้ย
อ
เอื้ย
มอันนี้ลำทั้งยาว
เอ้ยเอ้ยน้อง
อื ม
เอาลำรอบสองลงถวนสมควรศิลาเลิกขอเบิกมือทรงตายศิลาใหญ่แวเตาเมื่อลาเด้อผงสำเสียพ่อแม่ผู้ฟังลำบอนได้เป็นกติกะให้ควรจดจำหำฮ้อนเดาไว้มองบ่ใดมันดีให้พ่อแม่มองบ่ใดมันบ่ดีมันมองใดมันบ่ดีให้พ่อแม่พากันไล่ลาถิ่มว่างไปไล่เป่ากันมองใดมันดีให้พ่อแม่พากันจดจำเบาให้คอยสอนลูกเต้าเด้อเจ้าอย่าสุลืม
อื
นี่ล่ะลำยาว
มลำยาว จบเลยยังบัดนี้ยาวจบแล้วก็จบยัง
จบแล้ว จบหมดพี่ลำ
เออ
ตั้งศาลากะหันตั้งลงนี่ก็เตยตั้งลองลำลองของกะนี้แม่นลองเลี้ยวมาลำเตยเอ้ยสแกนสุดสะแนน
ตั้งสันเป็นเต้ยแต่ว่าเด้เออเออเออแต่ อังแล้ว มันจะแน่นเออ
ไล่ซอยทำเป็นเสียงพ้อยพ้อยขั้นเสียงน้อยเสียงใหญ่พ่อคนไกลสารนอลูกโก้มาลำฟอนอ่อนใส่กันขนันลันนากะนวลนวลน้องนา
อืมอันนี้คือลำเต้ย
หอมกินมาแต่ไก่เอ้ยเอ้ยหอมกินมาแต่ไก่
นี่ได้ อ่าได้เออเดี๋ยวไกล
เร็วไก่เร็วไก่เร็วนั่นล่ะ
ไกลแล้ว
อืม
นี่คือลำกลอน
เออนี่คือลำกร
ลำกลอนมันก็สิมีลำทางสัน
ลำตั้งสัน
ลำทางยาวแล้วก็เมื่อสุดท้ายมันก็เต้ยเนาะเออบัด
ลำตั้งยาว อ่าน อ่านหนังสือแล้วก็เตย
เอาละหนังสืออ่านหนังสือแล้วก็เต้ยเนาะแล้วแต่ว่าของเฮาแปลกขึ้นมามีเดินดง
กาอ่านหนังสือ
แม่นบ่
เดินดงกับแบบเดียวกันคือกันเดินดงกับมียาวเดินเดินดงเขาที่มีก่อนส้มดงส้มหยัง
เออเออเดินดงก็ เอ อเดินดงกับยาวคือเดียวกัน
เออเดียวกัน
อ๋อครับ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 
อืม
การสรุปแล้วก็คือมีอยู่สามหลักเนาะมันลำก่อนคือลำทั้งสัน
มีสามหลัก กา
ลำทั้งยาวแล้วก็เต้ยแค่นี้แหละเนาะวาดถาดบาทของหมอลำก่อนวาดของหมอลำก่อนก็สิมีซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
อ่าเต้ยเท่านั้นล่ะ จ้า บ้านของหมอลำก่อนก็ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ครับครับครับอ้าวได้รู้แล้วล่ะครับบาทในเรื่องวาดหมอลำก่อนไปเลยอ๋อมื้อนี้ก็ได้มายามคุณแม่คำคำขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อแต่ความรู้ครับสวัสดีครับ
อ่า อ่า ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ